ทราบแล้วเปลี่ยนเป็นแคมเปญเพื่อการสื่อสารด้านการประหยัดพลังงานที่กระทรวงพลังงานได้จัดขึ้น หนึ่งในกิจกรรมที่จัดขึ้นภายใต้แคมเปญนี้คือ EV GO ทริปปิดดีล โดยร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ชวนเหล่า EV Tripper กว่า100ชีวิต ร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ คาราวานรถทริป ขับขี่รถ EV อย่างชาญฉลาดและปลอดภัย พร้อมทั้งเรียนรู้วิธีชาร์จรถ EV ที่สถานีอัดประจุไฟฟ้า Elex by EGAT ควบคู่กับการใช้แอปพลิเคชัน Elexa เสริมความมั่นใจก่อนเปลี่ยนมาใช้รถ EV โดยทีมงาน EGAT EV Business Solution ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดตลอดทั้ง 4 เส้นทางประกอบด้วย เส้นทางกฟผ.หัวหิน ระยะทาง 230 กิโลเมตร เส้นทางกฟผ.สัตหีบ ระยะทาง 275 กิโลเมตร เส้นทางกฟผ.เขื่อนศรีนครินทร์ ระยะทาง 230 กิโลเมตร และเส้นทางกฟผ.เขาใหญ่ ระยะทาง 250 กิโลเมตร ผลปรากฏว่าเมื่อคำนวณอัตราการใช้ไฟฟ้าของรถ EV ที่วิ่งได้ประหยัดที่สุดในแต่ละเส้นทางจะอยู่ระหว่าง 11.2 ถึง 12.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรต่อเที่ยว หรือคิดเป็นค่าไฟฟ้าหากชาร์จรถ EV จากที่บ้านยูนิตละ 5 บาท จะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละทริปเพียง 140 ถึง 154 บาทต่อเที่ยวเท่านั้น
ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็แหมชุ่มชื่นหัวใจนะที่โครงการ EV GO ทริปปิดดีล เนี่ยนะผมว่าประสบความสำเร็จนะแล้วแสดงให้เห็น 2-3 เรื่องใหญ่ๆเลยปี 2030 เราจะมีการผลิตรถยนต์นะครับที่มันเป็น รถ EV เนี่ย 30% โอ้โหของยอดทั้งหมดเนี่ยโอ้โหมันได้รับความสนใจคนไทยนะฮะรู้สึกว่าทราบแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่าการที่เราทราบรู้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยนอกจากมันดีต่อเงินในกระเป๋าเราเองแล้วเนี่ยมันดีต่อในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆของประเทศในเรื่องของ EV เข้ามาด้วยแล้วมันดีต่อสภาพสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับเราทำ EV นะครับ เกี่ยวกับโครงข่ายหรือเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพื่อให้ทุกท่านมีความสบายใจที่จะใช้รถ EV นะครับตั้งแต่โครงข่ายไฟฟ้าที่เราทำแล้วเราไม่ได้ทำคนเดียวเราร่วมกับอีก2การไฟฟ้านะครับที่จะทำให้มีไฟฟ้าอย่างเพียงพอนะครับหลังจากนั้นเราทำสถานีชาร์จครับทำสถานีชาร์จให้ครอบคลุมไปทั่วประเทศนะครับให้ท่านสามารถจะเดินทางไปได้ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับเราทำแอปพลิเคชันนะครับให้ท่านใช้สะดวกนะครับเราร่วมกับอีก 3-4 โอเปอเรเตอร์ที่เป็นเพื่อนกันนะครับวันนี้ท่านเปิดแผนที่เราเปิดแอปเรามี สถานีชาร์จนะครับ3 4 4 5 ยี่ห้ออยู่ด้วยกันนะครับดูได้บนแผนที่เดียวกันนะครับนี่คือทั้งหมดที่เราพยายามจะทำพยายามจะสร้าง Ecosystem นะครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังคิดเรื่องของการที่แบตเตอรี่จากรถเมื่อใช้ไปแล้วถึงระยะหนึ่งจะนำมาใช้ประโยชน์ต่อได้ยังไงนะครับอันนี้คือทั้งหมดที่เราคิดเกี่ยวกับ EV Ecosystem ครับ
ปัจจุบันมีการจัดตั้ง Elex by EGAT ไปแล้ว 50 สถานีในประเทศไทย โดยสถานีอัดประจุไฟฟ้า Elex by EGAT เป็นธุรกิจที่คิดขึ้นโดยทีม Elexa ซึ่งเป็นทีมพัฒนาธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์รูปแบบใหม่ของกฟผ.และเป็นส่วนหนึ่งของทีม EGAT Proventure ที่มีวิสัยทัศน์ในการเร่งการเติบโตของระบบนิเวศของธุรกิจ EV เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ยุคแห่งพลังงานที่ยั่งยืนและการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ธนกร วัสยานนท์รายงาน